การจะได้ฟังธรรมเนี่ยก็เท่ากับว่า พอมาถึงขั้นตอนการฟังนะ ปุ๊บเนี่ย การจะฟังธรรมเพราะสาวไปดูก็คือเพราะว่าเรามีศรัทธา เรามีศรัทธาเพราะเรามีทุกข์ นี่การฟังธรรมมันถูกแยกออกมาอีกว่า <coughs> คนจะได้ฟังธรรมเพราะว่ามีกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรเป็นเหตุให้ได้ฟังธรรม ศรัทธาเป็นเหตุให้ได้ฟังธรรม ศรัทธาเพราะมีทุกข์ มีมิตร นะ กัลยาณมิตรเราแสวงหามิตรนะ บางทีเราทุกข์เราก็แสวงหามิตร นะ เวลาสุขก็แสวงหามิตร นะ ทุกข์ก็แสวงหามิตรนะ แต่สุขเนี่ยไปแสวงหามิตรแล้วเสร็จแล้วมันก็กลับมาทุกข์อีกใช่ไหม เพราะสุขถาวรไม่มีในโลก แต่เวลาทุกข์ถาวรก็ไม่มีในโลกเหมือนกัน แต่มันก็เกิดเกิดดับดับ แต่กว่ามันจะดับมันนาน พอนานปุ๊บก็เลยอยากจะหาแก้ทางแก้ทุกข์ ใช่ไหม มันก็เลยต้องมีการเข้ามาหาหรือมีการแสวงหาหนทางดับทุกข์ นี่แหละ <coughs> นี้จึงเรียกว่าเป็นทุกขสัจ เป็นทุกขสัจ ทุกขสัจก็เลยเป็นสิ่งที่กว้าง คำว่าทุกขสัจกว้างอย่างมุมที่บอกไปเมื่อกี้แล้วว่าโอ้ทุกอันเลยรูปก็เป็นทุกข์เวทนาเป็นทุกข์สัญญาสังขารวิญญาณเป็นทุกข์หมดใช่ไหม เพราะนั่นคือสิ่งที่มีการเกิดและมีการดับมันจะเป็นทุกข์ มันก็เลยถูกรวมเรียกว่าเป็นทุกขสัจ ทุกขสัจยังมองไปได้อีกหลายมุม ตัวมันเองเนี่ยตัวมันเองก็เป็นทุกข์คือมันพังไม่ได้ ใช่ไหม การเข้าไปยึดในสิ่งที่พังได้เนี่ยเป็นทุกข์ไหม การเข้าไปยึดในสิ่งที่พังได้เป็นทุกข์ ดังนั้นตัวขันธ์ห้ามันเองเนี่ยเป็นทุกข์ไหม และการเข้าไปยึดในขันธ์ห้าเป็นทุกข์ไหม อาตมาเคยเห็นคนเถียงกันเพราะสองเรื่องนี้มาเยอะ บอกไม่ใช่ว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์อุปทานขันธ์ห้าต่างหากที่เป็นทุกข์ แต่จริงๆทั้งคู่ เป็นทุกข์ทั้งคู่นะ เพราะว่าถ้าไปดูที่พระเจ้าตรัสตอบกับ คนหนึ่งว่าที่ถามพระเจ้าว่า <coughs> คำว่า นิโรธนิโรธเนี่ยหมายถึงนิโรธแห่งอะไรพระเจ้าค่ะ เพราะว่าหมายถึงนิโรธแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสมมติว่านิโรธแห่งรูป นั่นคือรูปมีความดับ เวลารูปดับเราก็เรียกมันตายถ้ามนุษย์เรียกตายวัตถุก็เรียกมันดับใช่ไหมหรือนามธรรมก็เรียกดับไม่เรียกนามธรรมตาย นะให้ทราบว่าตายกับดับเหมือนกัน นะอันเดียวกันนะ ดังนั้น <coughs> การเข้าไปยึดในสิ่งที่เป็นทุกข์ก็จะเป็นทุกข์ นะ อันเนี้ย เราจะมีความทุกข์เพราะเรายึดในสิ่งที่มันแปรปรวนไม่คงที่ นะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของ ทุกขสัจในอริยสัจสี่ เห็นไหม ดังนั้น ทุกขสัจในอริยสัจสี่ ก็จะมี อะไรล่ะ ทุกอย่างเลยรูปนามทั้งหมด <coughs> แง่มุมหนึ่งรูปนามทั้งหมดเลยเป็นทุกข์หมดไหมเป็นทุกข์ในอริยสัจสี่ และในอริยสัจสี่ทุกสิ่งทุกอย่างในที่นั้นหมายถึงขันธ์ห้าใช่ไหม ดังนั้นตัวขันธ์ห้าเองเนี่ยตัวมันเดี่ยวๆเนี่ยเป็นทุกข์ไหมเป็นนะ อันนี้อันที่สองอันที่สามคือการที่ <coughs> เข้าไปจับยึด ในสิ่งที่มันแตกสลายมันดับได้มันเกิดได้มันดับได้เป็นทุกข์ไหมเป็น <coughs> เรายึดว่า คนนี้เป็นแม่เรา แม่เราตายทุกข์ไหม ทุกข์เรายึดว่านี่เป็นลูกเรา ลูกเราตายทุกข์ไหม อันนี้ของเรานะ แม่เนี่ยก็แม่ของเรา นี่ลูกของเราใช่ไหม นี่อันนี้ยังลืมมองตัวเราใช่ไหม พอตัวเราจะตายทุกข์ไหม ทุกข์เพราะอะไรไม่อยากตาย